เคลื่อนพ้นก่อฐานนะครับนี่คือทีมงานของคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ จุดอยู่ที่บ้านหนองเป็ดนะครับมือนี้นะครับพี่น้อง
ไปเดินขอฐานแบบ
ไปหาเธอ
เมื่อนี้จะดวกหรือไม่ครับรอรุ่นรอเชียร์นะครับ
ครับครับผม
มาตรฐาน อาจารย์มาที่ทางที่มาของลอยล่างบวกโคมันบ้างแล้ว มาคุย
คำไผ่ทะลุฟ้า ขอสัมผัสนะครับออกคนละต่อวะโอ้โอ้เขาจะว่าต่อพิษในต่อดงบังเนาะ เอาขอสัมผัสมือต่อนะครับมือนี้ความมั่นใจเสียวหลายปันใดครับบังไฟบัง
น้อย
เอา ตอบว่าเถือกนะครับเอาตอบว่าเถือก อ่ะ ก็ลุ้นรอเชียร์แล้วกันนะครับพี่น้องครับ ก็ลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันนะครับสำหรับทีมงานของคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
โอ้ดู
ว่าแล้วดีใจเบิดว่ากันได้สิบสี่สิบเนาะ ลงบังบ่ลงบังบ่
คำไผ่ทะลุฟ้าครับยี่สิบหกสิบบ้านหนองเป็ด
ได้หลายๆ ขอทีมงาน คำไผ่ทะลุฟ้าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป
ไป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 ลูกไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปลูกไป ออกจากฐานดีเยี่ยมครับสปีดตั้งโตตั้งลำในไปอาลาดนะครับพี่น้องครับ ระบบยอดระบบโลกคอ ทำงานต่อเนื่องครับลุ่นกันไปดูกันไป เริ่มโยกเริ่มเบียดครับโอ้เป็นบังไฟคือเป็นบังไฟใจสั่นๆเนาะ เบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะครับพี่น้องครับเป็นบังไฟใจสั่นๆแน่นะครับ แต่ว่าก็บินได้ดีบินได้สูงนะครับพี่น้องครับเบิ่งกันไปลุ้นกันไปก่อน
โอ้ยการพักกันเคยเนาะกำลังพ่อติดดีๆนี่แหละคุกนั่นคุก
องศากับพ่อประมาณนะครับพี่น้ององศากับพ่อประมาณเบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับคำไผ่ทะลุฟ้า